สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ทำการต่อ ต่อฉากเหล็กกล่องต่างขนาดนะครับ ว่า สามารถต่อแบบไหนยังไงบ้างนะครับถ้าถ้าเราต่ออย่างนี้นะครับก็คือ การเห็นพื้นที่ตรงนี้ มันมันดูไม่ไม่ไม่เรียบร้อยนะครับ ลักษณะการต่อนะก็น่าจะเป็นลักษณะการต่อแบบ ให้ดูดีที่สุดนะครับก็คือ เป็นเป็นมุมฉาก นะครับก็คือ แบบนี้ แบบนี้นะครับ นะก็คือเรา เราต่อแบบเนี้ย นะครับ ตัดเฉียงสี่สิบห้าองศาประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็จะเห็น จะเห็นรอย ร่องตรงนี้ นะครับให้ให้ประกบแบบนี้เลย นะครับอันนี้อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือ เราสามารถต่อ มานี้ได้ นะครับแล้วก็อันนี้นี้ทบตบ กลับมาแต่เดี๋ยวเราจะเอาแบบนี้ก่อน หลักแรก นะครับลักษณะแบบนี้ นะ ก็ทำการขีด นะครับขีดสี่สิบห้าองศา มาขีดสี่สิบห้าองศา แล้วก็อันนี้ก็คือวัดวัดขนาด วัดขนาด ความความโตของเหล็ก เหล็กกล่องอันนี้นะครับ นะว่ายาวโตขนาดไหน นะครับ โอเคนะครับ ดังนั้นก็ก็ตัดเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นแบบนี้ ต่อมาเป็นแบบนี้ นะครับออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ อันนี้ อันนี้ก็คือส่วนส่วนนี้ นะครับส่วนนี้ ส่วนนี้ก็คือจะตัดนะจะตัดส่วนนี้ออกนะให้เป็นแบบนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูของของจริงเลย อันนี้คือ แบบ แบบที่สมบูรณ์ นะครับที่ได้เชื่อมแล้วก็ได้ ได้เจียแต่งมานะครับ ก็ ตรงนี้ก็คือ คือสี่ สี่สิบห้า นะครับอันนี้ แบบนี้ นะครับอันนี้ก็ก็เป็นร่องร่องตรงนี้ นะครับอันนี้คือเราเรา เรา เลยเลื่อนยาวเลย นะครับมันก็ประกบ ประกบตรงนี้ นะครับ แล้วก็ด้านหัว นะครับแล้วก็ ฝั่งนี้ ให้ได้ฉาก นะฉากที่เราต้องการ นะครับ ให้ได้ฉาก นะครับให้ฉาก อันนี้เรียบร้อยครับ การเชื่อม กล่อง ต่างขนาดนะครับ ฉาก ต่างขนาด ครับก็สามารถ สามารถต่อ ต่อได้ แบบนี้ ต่อได้ก็คือ ต่อแบบนี้ก็ได้ เฉียงนะครับเฉียงต่อแบบนี้ก็ได้ แล้วก็สามารถต่อ เฉียงนี้ หรือว่าสามารถต่อต่อแบบนี้ก็ได้ นะครับได้ได้สองสองแบบ นะครับ อันนี้ก็มา อธิบาย พูดคุยให้ฟัง นะครับก็คือ ตัดต่อเนี่ย